สวัสดีด้วยครับผม สวัสดีพี่น้องอีกมื้อนะครับ มื้อนี้เจอกันอยู่ตลาดนะครับผม เป็นตลาดคลองถมเมืองลิงเนาะ มื้อนี้เก็บผักแต่บ่ได้ถ่ายเด้อครับผม บ่ว่างถ่ายเด้อครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย
เก็บแบบฟ้าว
เก็บแบบฟ้าวๆเด้อครับ นี่ผักเฮาก็มีมาเป็นหอมผักชีเด้อ หอมผักชีแล้วก็กวางตุ้ง กวางตุ้งแล้วก็มีสลัดเด้อพี่น้อง สลัดเทิงรถบ่ทันได้เอาลงอยู่ แล้วก็มีสลัดและมีขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย มีผักบุ้งนำแม่นบ่ ผักบุ้งนำบ่หลายครับ ผักบุ้งเก็บมา กวางตุ้งรอบนี้เบิดแล้วเด้อครับผม รอบหน้าบ่มีแล้ว เพราะว่าดึงต้นเพิ่นออกแล้ว สิลงสลัด
อันนี้มีแต่แหนง
มีแต่แขนงครับ กำลังงามเลยนี่ ที่จริงก็บ่อยากดึงออกดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็หลายรุ่นแล้วเนาะ ถ้าเฮาไว้โดนนี่ต้นเพิ่นสิจ่อยลงไปเรื่อย น้อยลงไปเรื่อยเด้อครับ เฮาก็เลยเอาต้นเพิ่นออก แล้วสิลงสลัด เพราะต้นเบี้ยสลัดเกิดหลายแฮงก็เลยต้องลงสลัดต่อ ข้างแผงเลยครับ แม่ค้าก็จะมาเหมาเอา จะไปขายต่อนะ
ยังบ่ได้ลืมเต้นมาอีก
20 เอา 20 นะ
ครับ ครับ
อันนั้นเท่าไหร่
ตัวนี้ก็เขาเอาและเด้อครับ 20 มัด
ลูกค้ามาเหมา
มาแม่เหมาไปแล้ว ก็จะไปขายต่อ มัดละ 10 บาทนะครับผม เนี่ยครับ มัดละ 10 บาท ส่วนตัวนี้ส่งให้แม่ค้าได้ครับผม 20 มัด 20 มัดก็ 200 กล่องหนึ่ง 50 บาทครับ แล้วตัวนี้อีก 10 ถุง
นี่เพิ่นมาสั่งไว้
สลัดนี่อีก 10 ถุง ถุงละ 20 บาท เอาไปขายต่อนะครับ เพิ่นเอาไปขายต่อ ขึ้นฉ่ายเขาก็ตัดมาคือเก่าเด้อครับ พอได้ถอนรากถอนโคนมา เก็บมัดละ 10 บาทคือเก่าครับ สลัดนี่ทำเหมือนเดิมบ่
เอาแบบมัด มัดเหมือนเดิม
มัดเหมือนเดิม ใส่หิ้วเหมือนเดิมเนาะ
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลย เพราะว่าจะขาย
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มัดละเท่าไหร่
10 บาท ขึ้นฉ่าย 10 บาท
มีเยอะไหม
มีนี่แหละ มีแค่นี้
แค่นี้
<laughs> อันนี้เข้าแล้ว
ส่งแปดไม่ได้หรอ
ขึ้นฉ่ายครับเบิดแล้วเด้อครับนี่
ยึงดำเอง
ขึ้นฉ่ายกันโดนเมาเบิดแล้ว
ดำเกิดแต่ผักชี
ผักชีก็ดำเกิดต้นหอมก็ดำเกิด มันเกิดนี่ไหน
ได้ยักหมัด
3 4 5 6
6 มัด แถมหนึ่ง
ขอราคาแบบจัดแบบ เป๊ะๆหน่อยนะจ๊ะ
<laughs> แบบไหนแบบเป๊ะ
ไอ้พึ่งก็ใหญ่จาก
ไปซื้อเอาผักไปส่งเด้อค่ะ
ๆส่งเพิ่นเลย
เพิ่นเหมา20 มัดเนาะค่ะไปส่งแม่ค้าเพิ่นมาเหมา
ปลูกเองค่ะ
50 บาท
5 บาท 5 บาทจ้า
ตัวเป็นหยังปรากฏ
ตัวเองข้ามให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวเขามาเอา ไปทำการลัดที่
ไม่ตุ่มก็ติดอยู่ ตุ่มแม่รถ
น้ำพริกปลาทูจ้า
เพราะว่าของใหญ่มันน่ากลัว
5 บาท 5 บาทจ้า น้ำพริกปลาทูมีนะจ๊ะ
แกก็เลยบอกว่ามันน่ากลัวเกินไป ถ้าใหญ่ก็ให้มันใหญ่ไปเลย
งามเนาะ
ก็ยังชั่ว
แต่อ่อนนี่ดี
ให้นอนเฝ้าแบบ
เปียกหมดเลยค่ะ
เป็นอย่างเราคนไทยจะมากันนะ
ไปปะ
ไม่หมดหรอก ข้าวยังไม่หมด เก็บซื้อไปเยอะ กินกินไม่หมด ตามมาเย็นมา อะไรรวมกัน เออ เอา แต่เราล้างทอดเลยแบบนี้ อ๋อ มันขึ้นมาลงอ่ะ โอ้ย นี่แหละ ลงหกกาย ที่เป็นงบคือหายแต่แม่กิน เอาตัวใหญ่ๆ หน่อย นี่ตัวนี้อร่อยดี อ้วนไง อันนี้หอม แม่เราเชื่อ ไม่ต้องเชื่อคนเชื่อใครหรอก อะไร
5 บาท 5 บาทน้ำพริกปลาทูมีนะคะ
รอผักโต รอผักโตจ้า
ผักไก่เบิดเลยเด้อครับผมผักชีเหลืออยู่4มัด ผักบุ้ง2กวางตุ้งเหลือ3เด้อครับผม ก็สิเหลือเป็นตระกูลสลัดเนาะ
5 บาทติดกันเลยจ้า
5 บาทจ้า
เดี๋ยวโอ้พระเจ้า
ชื่ออะไร
ไม่ซื้อผักยังสวย ได้อะไร
ไม่รู้เลยนี่มัน
พระเจ้า ไม่เห็นมี
เรียนมารุ่น
ไม่
อันนี้ไปกินกับอะไรกับส้มตำ
ซื้อลูกชิ้น ได้แล้ว
สวัสดีค่ะยาย
ไม่แบบ
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
หมดอ่ะ
อันนี้กี่บาท
20
5 บาท 5 บาทจ้า
เหมือนของอรไทยเลย โอ้รีบมารีบไปเคลียร์งานเยอะนี่ก่อน
พี่แม่เองจะมาแบบไหนหรือว่าแม่บ้านของยูไฮเดรับ ปวดหัว
อันนี้ทำห้องไฟฟ้าเองนะทำเอง เราก็ โอ้นี่ปลาใส่ใหม่
เอาของคุณกิน
ยายมาก่อนไงจะไปทำไม จะค่อยจับไปนะ
ขายหรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว สุดท้ายครับผมหมดแล้วครับ20 บาทครับ ของผักชีมัดละ10 บาทครับ
ปลูกเองค่ะ
เอาพักอันนั้นให้จักกำเนี่ยนั่นกำเท่าไหร่
อันนี้คนเอาเลย
ยังครับแล้ว
ยับคีบเมื่อกี้ว่าจะ
นึกว่าไม่เอา
เอาแล้วค่ะ
เอาละครับ
เอาไปเอาไป
ครับ
ก็นึกว่าพี่ก็ไม่เอาจะเอาไป จิ้มน้ำพริก
กำ
เหลือผักบุ้งสองมัด <laughs> ผักบุ้งบ่มีคนเอาบ่ เอาผักบุ้งนำนะครับ
จ้ะ
เอาหมดเลยบ่ครับ เอาหมดเลย
ตัดรากให้ด้วย มีมีด
อ๋อ มีครับ มีครับ
ตัดรากออก
หมดพอดี
ไปหาผักข้างนอก
เรียบร้อยแล้วครับ ผักเฮากับเบิดเด้อครับ มื้อนี้เบิดตะเว็นคือเก่า เบิดแล้ว ตัวนี้ก็ให้ตัดราก ของเบิดแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นกลับก่อน รถออกบ่ได้เด้อครับ อยู่ข้างในคือเก่ามื้อนี้
ต้องรอ
ต้องรอพุ่นละ
รถข้างนอกออกมา
รถข้างนอกออกจั่งสิออกได้ ประมาณ 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งพุ่นละพี่น้อง ตัวนี้ก็ 5 โมงเด้อครับ ตอนนี้ 5 โมงแลง
ขายดีอยู่
ขายดีคือเก่านะครับ
เบิดแต่เว็นคือเก่าจ้ะ
เบิดแล้วพ่อใหญ่
ได้ 1,000 กว่าบาท
มัน 1,000 กว่าอยู่